จำเขาเล่าต่อให้เฮฮาเรื่องที่14แน่จริงหรือเปล่า โอ้ใครๆในกลุ่มเพื่อนก็รู้ว่าไอ้ชัดนั่นเหรอ โคตรกลัวเมียที่สุดเลย วันหนึ่งในกลุ่มเพื่อน ทุกคนก็แซวไอ้ชัดเหมือนเดิม โอ้มันนี่โคตรกลัวเมียเลย แต่ว่าไอ้ชัดเกิดฮึดขึ้นมา แม่งทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย ลุกขึ้นยืนประกาศเสียงกล้าวตอบโต้ทันที กูทำให้เมียกูคลานมาหากูได้ก็แล้วกันนะพวกมึงทำได้ไหมล่ะ กูอยากรู้นัก โอ้โห เสียงไอ้ชัดคราวนี้ทำให้ทั้งวงงงเป็นไก่ตาแตกเลย เฮ้อมันเป็นไปได้ยังไงวะ มึงทำอย่างไรหรือ มีเสียงหนึ่งถามขึ้นมา อ๋อ กูก็หลบไปอยู่ใต้เตียงไงพวก ฮ่าฮ่าฮ่า